ผู้พิการที่เปิดบัญชีรับเบี้ยสงเคราะห์ผ่านธนาคารธกส.พอย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเบิกเงินได้ จะต้องทำอย่างไร วันนี้ป้าปอมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะ ญาติถามเข้ามาว่า แม่เปิดบัญชีร่วมกับน้อง น้องเป็นผู้พิการนะคะ อยู่จังหวัดตัวเองก็เบิกได้ไม่มีปัญหาอะไร พอไปอยู่ต่างจังหวัด เอาสมุดบัญชีไปเบิก เบิกไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีบัตร ATM จะทำยังไงดี เพราะว่าเคยติดต่อจะขอทำบัตร ATM แล้วธนาคารบอกว่าทำไม่ได้ เป็นเพราะอะไรมาฟังคำตอบจากป้าปอนะคะ วันก่อนทำคลิปไปเป็นคำตอบจากพมจ.นะคะ ก็คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่วันนี้เป็นคำตอบจากธนาคารค่ะ ป้าปอติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารธกส.มาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ เรื่องของการเปิดบัญชีกับธนาคารค่ะ ถ้าเราเปิดบัญชีกับธนาคารด้วย 2 ชื่อขึ้นไป สมมติว่าเราเปิด 2 คนก็สามารถเบิกได้1ใน2 ถ้าเปิด 3 คน ผู้มีสิทธิ์ถอนคือ2ใน3 อันนี้คือโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าทุกบัญชีที่เปิดมากกว่า 1 คนจะไม่สามารถที่จะทำบัตร ATM ได้นะคะ อันนี้ทุกธนาคารเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คนนี้ก็เช่นกันก็คือเปิดบัญชีชื่อแม่กับชื่อลูกร่วมกัน จึงไม่สามารถทำบัตร ATM ได้นะคะ แล้วก็ไปเบิกต่างจังหวัดไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นข้อกำหนดของธนาคารค่ะ ดังนั้นวิธีแก้ไขก็คือให้กลับมาติดต่อที่ธนาคารที่เราเปิดบัญชีไว้นะคะ มาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะชี้แจงให้ฟังนะคะ แล้วเราเหมาะกับวิธีไหนก็ค่อยทำนะคะ แล้ววิธีแก้ไขอีกอันนึงนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือถ้าผู้พิการเป็นผู้ที่เขียนได้ ก็ให้ผู้พิการเปิดบัญชีคนเดียวเลยค่ะ ถ้าเขาเปิดบัญชีคนเดียวเขาจะสามารถทำบัตร ATM ได้ แล้วใครๆก็สามารถเอาบัตร ATM ของเขาไปกดเงินแทนเขาได้นะคะ วิธีที่ 3 ก็คือให้แม่นะคะ เปิดบัญชีผู้พิการอาจจะไม่สะดวกเขียนหรือว่ามาลำบากแบบนี้ค่ะ อย่าเปิดบัญชีร่วมกันนะคะ ให้เปิดบัญชีเป็นชื่อแม่เพื่อลูกแบบนี้นะคะ อย่างเช่น นางป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ เปิดบัญชีเพื่อเด็กชายกอไก่แบบนี้นะคะ นางป้าปอนี่สามารถไปเบิกเงินคนเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถทำบัตร ATM ได้ค่ะ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเวลาไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ และวิธีที่ 4 นะคะก็คือ ย้ายธนาคารเลยค่ะ ถ้าเราจะไปอยู่ที่โน่นนาน หมายถึงอยู่ต่างจังหวัดนาน ก็ให้เราย้ายจากจังหวัดเดิมค่ะ ไปรับเบี้ยที่จังหวัดที่เราอยู่จริงๆเลยค่ะ พอเราย้ายไปเราก็ต้องไปแจ้งทางอบต.หรือเทศบาลที่ดูแลพื้นที่นั้นอยู่นะคะ เขาก็จะเอาเราไปขึ้นชื่อขึ้นทะเบียน แล้วจากที่เดิมเราก็จะหมดสิทธิ์นะคะ เราก็จะไปรับสิทธิ์ที่ใหม่ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปเปิดบัญชีที่ใหม่เลยค่ะ คงจะไขข้อข้องใจของหลายท่านได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ